ีาบองือปาพีทายเสได้เอุสยเนาะเออปุชาพามบ่เจเาชน้องอ่ืมน้ชือนชื่อนุชื่อนุ๊สานุื่อันนี้เจ๊ปีล้ะิจ๊ะ๑๙ปี จังเนาะกับทักทายสบายดีเด้อสบายดีแลสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บดสุขสุขคนพี่น้องเนาะว่าสิฟังลาวฟังไทยทางประเทศพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบาสรีสนอีกลพี่น้องเนาะพบอกันคเก้าเนาะเอาพี่น้องเนาะมื้อนี้กเดินทางมาอ่าคนนึงพี่น้องเนาะอ่านพี่น้องเนาะก็ยังบ่ฮู้ซื่อๆี่น้ําเพิ่นพี่น้องเนาะก็เห็นทาง เาศรทาอยู่พี่น้องไว้เนาะแต่เกายังโมได้เบิ่งคักพี่น้องไว้เนาะถือว่าเป็นครั้งแรกเราทางวัสดีได้เข้ามาพี่น้องเนาะมาใหม่มานลำกันสี่คนพี่น้องเนาะมีว่าเบียดบอเซนบอดตาพี่น้องเมาสี่คนพี่น้องมาในี่เอ้าพี่น้องเนาะมาในี่กะที่ขึ้นไปถามเซียนหน้าพี่คนเนาะเห็นเพื่อนพี่ป้าด้วยพวกมีราคาพี่น้องเนาะเอาเอางันผ่านบัตรมุ้ง เป็นจังซีเนาะหรือว่าพูกพ่อครับไอ้ส่นวนตนคำพิษคุณได้พี่น้องเนาะโตนี่เป็นบ้านปลากลก้วยเบ่หรือว่าจังไงพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิเป็นไปตามไทยเลยพี่น้องเนาะปลาซาพี่น้องเลยเนาะยังไงเนาะก่อนเด้อโอ้เลยไปขึ้นเมื่อไหร่คุณนายก้อนนะมันดี่ตั้งยังเลยเหรอเหีียดหักบ่

โดยมีโอ้เป็นวัดเป็นไอเป็นไทยบมเยนาะไปนำเลยอืมจากปีลูกนะลูกค่ะพันึ่งพันแปปีพันนึงันชาปีป้ายอืชาปีป้ายครับเป็นยางเป็นไปมเป็นมันเป็นตัวมันเลยคือว่าเป็นนี่แหละจะจับโต่่อเป็นนี่แหละจับแต่ละมือาไปวันวันนั่นแหละเขาเร้กินข้าวกินน้ำอืมเอาเถอาขุดมันขุดมันขุดที่รอไปหาไร้ข้าวกินอืมคุณ บุงุทนกับไปผู้เลาเขอทานผูเล่เไปกันเนาะกคงก็นอนมอแม่คุกเกับอานเพิ่นให้เาขอนุานวัดอนวัดไอเราเคยบวชบวอบวเราอาเพินหวัดคนได้มาขังเนาะคนได้ขังลมพี่นองเยคิดว่าิมาตยันบ้าตุ่มกนาะเยงยันบ้าตุ่มกับลูกกัมียโอสินดีเนี่ย Manh mến bắt rô nó. Manh mặt tùm mày cho rằng là yêu, tùm mày hoạt động, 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 tùm ไปๆไปๆเป็นสิงห์นกนะฮะเลี้ยงกันมาชนกันาชนกันมาชนกันนะโอ้ยๆไน้องเลยเหยาผ่าเด่นอ้ตั่ไอ้ตัวเอาเนี่ยเอาเนี้ยเนียเนี้ยเดินเร้ตานังกิ่ช่อโอยเนอะเนี่ยยานผ่าอีกนอกมันกันเนาะเอยยน่าไตวย้ยโอ้ยเนอะ แต <c oughs> <the> ่เป็นเตกคืเนาะโอ้ยเนาะตุ้ยชื่อแต่บุพเพพยโอ้เราถึงเราถึงมัดนาเล่นดุงก็เนาะงัวก็เนาะโอ้ยงางม้มันเวียนไปลเด้อตคืนี่ท้วันบ้านเนี่ย เป็นยังไง้ามาในหุนทางมันในวันะหนอชาวบ้านแตกตื่นกันบนมูบ้านงัอโซนกันกินเนาะงัวโนกันกินเลยยิ่งใหว่านวยเนี่ยีนวัวปฏิญาณแท้ว่ายจริงเนี่ยยีนิวัวปฏิญาณแท้มาไปฟั่วครั้งให้วไมเราไปนั่งในหุ่นทางหอยง้อผมว่าผูอย่างในหุ่นทางเออ เราให้พว่าเราเออเดียวให้ชุมน่องมาจอยเดียวเนาะเราให้พว่าเราไปผูกเงินทางก็ทึกเราพิ่นหายหนอเนี่ยเขาจะบอกเจ้าแห่งยุนทางฝันท่านรับท่านหลวงเจอยแ่งผูกเออรถไปยากหรอืมรถไปไทยมาเนาะเนี่ยเขาอกเลยงวเจ้าพันตบเท่าเดิมเห็นเหยขนแตกตื่นอมกระถิเนาะเล่นลูกผู้ฝ่ายมาพี่น้องเลยคนแตกในอันเออขึ้นดีบ่เออคนตายหมด ชตายกระทันทันก็ได้อายุอายุจักปีอ่ะอายุประมาณสี่สิีบปีบริเจ็บโช่บอ่ะบอหวดนงไข่หน่อยนึ่งเลยชักชักเลยไข่กระชูไข่กระชูใแบบเจ้าหน้าคนมันเบามันบ่งมันได้รเปล่เนาะอมันตายบัดเดียวหลอดอือคือนี้บ่มีใครยูแลั้งตายเดียว ก็เลยกเนี่ยอกเนาะในทางนานี่ซื้อยังก่เจ้าไหนสาวคัสาวคําเพ่อนยัมเพื่อนห้ด้เนาะสาวคัมนี่ใรจำชื่อได้่อี่จรองเุนคุนชุนน้องอยูุ่้นคเคยเห็นอยู่อันี้บอบเคยเนชุเพ่นนี่เคยเขามาไห้เคยขอมาบ้านนี่ถือว่าปีที่ยนีล้วนี่ขามาประจำายอายยังบอ บอต้าไปบอตาบอเซนบอจิตตะกี้บอตาเออเคยเห็นบ้ไปกับอะไรบอแอมเออบอแอมก็มาอะไกี้เคยไปทำกันทำบอจื่อเนาะมันดุนอ่ะเออแค่นั้นพวกโผลแล้วนะไม่เห็นดอกคือว่าในเฮือนในชาตินี่เป็นผ้าห่มเป็นมอนเอียงต่างๆนี่มีคู่กันตุ่มกันห่มอยู่บ่อย โดยเขามีก็เขามาช่วยนั่นแหละเออใช้ยอยู่ครมก่อนโอ้เธอในตู้นี้นี่อยู่บบบนี้เนาะมาช่วยเอาเอาถามก่อนในครอบครัวเจ้านี่แบบเครื่องใช้ชีวิตประจำวันยังขาดเหลือยังเนี่ยนะยังขาดสูนที่สุดเนาะคิดว่าตัวเดงจำเป็นแต่ก็อยากได้ที่สุดเนาะอยากได้คนช่วยอ๋ออยาได้ที่สุดทำนาเขาเลิกมากกว่า ชุดอันใดเดได้นะน้ามบรอนมันดมันไินปานบวบนันเนพื่อนนี่ใช่เบึงบึงนีนะเตีนผามันเพื่อนก็สักซีกนได้ก่ได้มาควาหันนาเขาเลยนั่นจัมป็นโ้มุนจาเป็น่เป็นกมุนจัมปินไม่พอเขาเปดเป็นยังอยากได้นาแห้งเอาถามก่อนคนนี้เลยจอไแห้งได้แห้งก็นีบไปเลยแต่ตัวตน้าเนี่ยเฉพาชื่อห่คือมันกินบวบเพื่อนเนาะตลอดชีวิตเนาะแต่หมอมือเพื่อนนี่กะ ได้กัได้นอนคู่มเงือนเลยเนาะหรือจะจะเป็นตห้งเฮงอะไรตัวนี้เลยย่ำลมมาแล้วก็ประจุเด้ออันนี้มันยังไม่ไงนี่เก่าจะนอหนี่มันจีกุ้นเห็นหน้าตัวเก่าคุเดียวลงมาไปจากทางใดแล้วตัวนี้ที่แรกกะคิดว่าที่ใช้สังกะสีแม่นบ่บ่เพชรเพื่อเมนจะซื้อนะเด้เห็ดเพื่อไว้ชื่อคัตฮาได้ก็ใช้จะไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเดี๋ยวจะซื้อข้ากินแน่ ใช้ในเรื่องงานการลวงอีกแล้วบันนี้เจ้าก็ทีมันคางเลยบันนี้บมมีสิเนี่ยแผ่นหนึ่งเท่าไรสี่สีทั้งเจ้าเคยพูดนะเคยบเคยชมแต่ว่าอยู่ทั้งข่อยเนี่ยแผ่นหนึ่งเก้าสิบเนาะบาเวียดแต่แรกจะพูดอีกไนะแรกจะพูดแล้วก็มันมันก็จะมีตัวบางตัวไหนร้อนน้อยร้อนใหญ่ก็ว่าราคาตังค์ราคาต่างค์กันแผ่นเก้าสิบแผ่นแปดสิบแผ่นสามสิบห้าได้แต่สันเงาอีกนะแต่ว่าเมตู้ซื้อมือนั่นนั่น เก้าสิบแต่เป็นหนึ่งเก้าสิบหนึ่งบรูนนะสมมตมันก็อยู่ในระหว่างสิบสองพุดธนี่จักแผนเก้าสิบเนีเพื่อนเล่านี่กสิบสองพุดธนี่ยอดีเนาะทาง12พุดเงินประกันไทยก็ยังดไม่เงินประกันไทยวูนนี้เป็นเสียบ่เลยห้าสิบพันห้าสิบพันเพื่อนน่งบ้านเขาเ็นไรเ้อยเดียวกันแหละเจอแล้วเล่าเขากันเนาะยเดียวกัน

เจ้าผมเองบ่ไปขอเข่าเรือเมียไปหมดไปเบิร์ตไปทำงพิการลำบองเหมือนพิกาและฮอดคุท่านจนแหงฮอดต่พูดเลยอย่ามาชั้นราชสีดอกโพกกะติ้น่ะขอเห็นแต่ผู้หญิงไปขอเข่าก็เพิไปหมดเจ้าเนี่ยไปหมดถึงลูกถึงเต้าเขาไปหมดเก่งๆเนาะเพราะว่าอันนี้ถามว่าอายบ่แต่ก็เพื่อปากเพื่อท้องเนาะเพื่อลูกเพื่อเต้าเพื่อความอยู่รอดเผื่อหมดเนาะ คนเจ้าว่าหน่อยกายลายกายจะเอาใช้กินน้อยเนาะคนเจ้าผมอยู่คนจะเอามาจะใช้กินอยู่ก็ให้จะกินเจ้าพัดทองเจ้าก็จะกินที่บัวเตลูกและแบบกามีอยู่พี่เราเนาะบางคนว่าเออเนาะยังน้อยยังนมอยู่คือบราไปหาเวียเหตุงานทำหาเวียเหตุงานทำพระลูกด้วยกันตายไปแต่แต่ว่าจุดยืนของคนเท่าน่ะมันต่างกันจากที่บาตามาเบิ่งสภาพตัวจริงที่นะ เจ้าพัดไปปะลูกปะเต่าไรอีกกัอนนี่ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวเกี่ยวนามันเป็นบางช่วงเนาะบางช่วงบางปีแต่เจ้าจะไปหาเห็ดเงินเออหาเงินหาค้ำอยู่ในเมืองมันกะไปได้เว่าคันบ่มีลูกน้อยอือมีลูกน้อยติดแต่จะไปปะลูกน้อยให้วันนี้มีคำถามได้หูอยู่วันญย่านี่ยังลูกท่านแต่ว่าขออ้างนี่กินยาคุมบ่ได้ชวนลายเหตนอกนี่แมนบ่ไอ้โอ้ยยาคุมเงินบ่คุงหาเงินบ่คุม คุ้มเอาเองเนื้อบ่ายนี่เด้อคุ้มได้อยู่บ่โอ้ได้บ่ดิเอ่ยแล้วเฮือนโมวิภาที่นี่คุ้มได้อยู่นะคุมได้ดอกโมวิภาเดิประมาณปีคุ้มได้เลยได้เลยเลยฮะคันได้เลยเคยเลยได้เลยเคยเลยจำคุ้มน่อเออแล้วก็บรรยากได้แล้วตอเนี้กเศ้านิดเดียไปแล้วไปไปแล้วไปอันนี้คือรอยย่กันนะแต่อ้ายเราก็เปลี่ยนรอยว่าอย่างโยเนาะ อ่ะก็คือว่าอะไรมาเมื่อนี่ก็หากแล้วู้เจ้าเมื่อนี่แหละเฮาก็ได้อ,อ่าแต่ลักลกละกะนีนะเมื่อนี่นะามาหาสาวบุญ<ด>ผูลล้เรามีลูกหา่นนะั่นแมนบอกเออหรือพุ่นเหรโดยคือทั้งทั้งเฮาเนาะเรือทั้งบอต้าเองพี่น้องเนาะกาบอดมีอย่างมาให้ดอกพี่น้องเนาะกาพอดีมาพ่อมาอย่างกะทายตามข่าวตามข่าวเบิ้งแต่ว่าเนาะไอ้เพื่อนมีผู้สดผู้สวยกันยินดีเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเนะาะแต่ขาดเรือ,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 อลักลกกะรี บอตาว่านี่แหละเรื่องเข่าเีือนเชื่อนชานันเป็นนะนี่แหละอยางน่ก็มีในแอมกัยังไคเนาะแม่นีนวแอมกัมุ้งนี่นเ่องค่ายเนี่นีงกระซีแล้วก็ยงที่ากับผกจาดใช่เนาะแมกกจาดนี้ทั้งหลังนี้ลสองเพนตั้งทางเพนนึงนี่จะมาอ้อมเพนนึงงผ่นนึ่งพอดีสี่เพนห้าเพนห้าเพนพอดีเบิหนึ่งสองสามี่ห้านี่องย่กัพอะไรมันปกปิดเนาะจะว่าเอากระคักะลีกับู้ละ ุกจิตแผนแผนอยา้ะบตนไปเลยคัตักน้ำสามขีบ่โอ้ตักงน้ำสามขีบ่นี่ชาวนมชาวนมอะไรฮ้องก็เบืเทาแล้วจะเคยไปเป็นยังไงซะเนาะาวได้ชาวบ่โอ้ไปแล้วแตเนาะนีเมียอะนี่ให้เงินเดือนได้แล้ฮะขออกมาหลายคนเฮงไม่วิกถึฝน่แนนี่นะวาีจัรู้จัก Hãy ngủ. Kidship siêng. Kidship siêng. Open nhau. Bobby đang ngủ. làm mãi, cho nó Hm. tuần in nhà quay Move in nó tuần no. Move nó nhà ngủ. Move in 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 nhà không biết oh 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 เออคอาพโดยรวมแล้วพี่น้องเพราะว่ากมีเพอได้เปลี่ยนเนาะอมเอาไม่เอาไม้นั่นมาใส่เนาะนั่นแรกหอยโหลดลเลยกินนี่โหลดเลยกินนี่ คุยมันคุยลมตัวซัพบ์บเ่ยนเช้าน่มไปเี่นว่ยเ้า่มเมบอกราไปลบตัวซับได้กี่นี่นะเป็นอะเนาะเป็นเพื่อนซานของทั้งแต่ว่าหูเติบได้พี่น้องเนาะตอน ฝนตกฝนลิ้นหิวผ้าเปียกเบิร์ดนี่เนาะ่าตัวที่ไหนฝนไปตั้งน้ำทางนั้นเหนน้ำช่างบ่ออ่าตัว ยังกินาะรกทอเอีมเล้าเนาะพี่น้องไอ้เนาะทางน้ำบ่เป็นทางน้ำบ่ทางน้ำแล้วัวหมูแล้วชาวนุ่มทางน้ำเป็นชาวนุ่มบ่างน้ำไม่ใช่เองนี่ไม่เอาไป เนี้ยไปเลียวก็ให uh> ้เรียกดีเข็นเทนเมียเนาะโอ้ดอยดอยดยมีเด้อเนาะพาพาไปเบิ่กกันเด้อดอยดอปดูหมอกลับอ่าจักน้ำก่อนดินร้อนต้นหญ้าอะไรไปของอ้ายเอกมาไม่ดินไม่ดอนดินดอนอ้ายเองบ่ดินนี่ดินนี่ได้ดินนันนี่บ่เโดยดินนันนี่ของพ่อปู่อ่าแต่ว่าเป็นบ่ได้เป็นของอ้ายเปล่ Qua chia bác sĩ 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 bác muông bác sĩ bác Ai, ai sĩ bác sĩ ngay Ai bác sĩ bác sĩ bác sĩ bác อันนอยประมาณาเจ็ดปีชเจ็ดาดยโดยประมาณนี um. ้เนาะออคอยผู้แม่อตปแตน้อยเอออตายปา่น่อยกินนมเมญาได้หมมญ่าเรียังโดยอ่าเดวกเข้าไปพุ่นมอาเดกเขาหาเขาหาเอาได้โดยเดยกิไเขาเบานะคอยคอยับพืนนะครับอืมไม่คอยตายแต่หมอแบบปปะ

เดีเ <c oughs> นาะนี้ไปไปใช้อ่านไหนเนี่ยนะเกินแ่ไนเออช่วงนีง้ชาวบานไปกินน้ำสังหรืปล่ากินไฮะไปกินน้ำสังเดียวกันบ่กินบดบัวเลยบ่เออไปดองไปดองไก่กับบัวแล้วเขากินน้ำได้

บ่เฉนมาอยู่พี่บ่สิมาอยู่พี่พ่อะไรพอกี้ว่าจ้มาลบตทวศัพท์ได้เจ้ามาหาบซอยแล้วพ่อเยมาดีซีทไหเพิ่สใจนะอผู้สายพ่สบายด้อเนาะอผู้สายบ่สามพ่อเจ้าชื่น้อางเนื่องอะไเลยชื่อนี่ชื่อน ซสนุตานุตอันนี้ไดปีอะไรจ้ะ19ปีเผื่อเราเนี่ยเนี่ยเเนี่ยป้เนอเขาป้เอลยอยลยวาระวังเื่อยมเฮียเลื่อรังเื่อไปล่าลงนี่เือปะชีนเออปะชนเล็กข่อยก็ได้จังเมยจังบัเนาะไปแล้วเนาะโอ้นบัวหบบัวบเนบัวหซเพิ่นบัวเีบัวเน เออะเอกินน <otic ality> ้ำชาง้่นี่นะเออาต้น้เนาะมนไปเลเดี๋ยไเป็นแมนหลังเด้อโดยโดหาเปลียนนได้ด้วยมาเสด้วแมนเออแสดงว่าสองบ่เนาะอ้เนาะน้ำแดงจะลองกินบ่อตนน้อน้ำชางพี่ต้องไย นบแก,ก,กิได้ใส่ปุ๋ยว่าน้ำน้ำปุ๋ยวลายลงมาบ่ใช้ม่ปาาุ๋ยแวนาผกิ่นุ่นจนวมันบ่มีใครกูไม่กินเนาะเลยกูกันราคาแล้ำบ่ม่กินย้ำกินในต้มอยู่ว่าบ่แล้วกินดูแล้วกินรีบเลยโอ้แนวคนมัดยาวมัดบ้างกินเลยอนผดียวกิ่นมัดคือว่าอะไร่น้องนะตะกี้รุ่นทางบอีตะกี้แต่ยังก็กินน้ำส่างเชกัน แต่ว่าน้ำช่างนี่สิได้ขุดได้อ้าวคุดก็แตกบ้านอ้าตกวกินอีกจักบ่อ๋อแตกตรนอ่าไปปลูกกระถลูกลกกะเมีย่ไปใช้สายไอ้มาหนิลูกกระมีย่ไอ้ไปใช้มาหนีิไปสอนไปสอนสอนปลาป่อบ่เราเราก็เข้ามาเออช้อนนี่น้องสะจะบอลไกลเถอะบ่บ่ได้บริไกลเก็บบานทางตะเห็นน้องช่าน้องสะล่วงนะโดยโดย นงรบบ้านนงชาพวกห้องการเลยโดยห้องมอมใช่่ะเนาะอันนี้เป็นหัวเห้อห้องบ่เอออันนี้ห้องลงลบีกลเป็นหวเออนมาอยู่ผีคอยัก็คืออยู่นาได้เอาอันนี้อันนี้หน้าบ่บ้านบ่นบาน เอาน่าอยู่ยังไงใช่ไหมนาค่อยนาทางพ่อปูปันไห้ฮันนาโขคขุนพ่อปูก็ไห้ได้ปันไห้เลยแต่ค่อยคลายอันนั้นเลยขายแต่งเมียค่อยนี่งเออขายขาย,ขายมาแต่งเมียวัออนนี้ก็ได้โบมีหน้บาบัดหนี่แม่นแหละเออเนาะคงของค่อยพัดค่อยโบมีมูลนี่อ่าอ,อ,อ,อ่มูลก็มูลของพอเขอาให้โดยป้าป้าร่มน้ำอันคุยน้ำใหม่เพราะว่าเพีาะว่ามันนักอยู่แล้ว ก็หาเป็นประจำเนาะเคยเรืองอ่านเนาะเพื่นก็คอหาไื่นก็หามาอีกบ่อไรฮิตอันว่าใช่ฮตเตาเฮตเตาฮิตเตาขายบ่ได้เงินเลยครับเอคือว่าเนาะเศรษฐกิจอืมนาไม้เขาด้วยกับไรเงี้ยเนาะเออเหมนเด้ใม่มีกเนบวกแห่เอาได้ อืายคนเลยไม่ติดจขาดกดถูกระโถดซื้อคบพื้นเลยอ่โตัวดินนี่อปักลักม่นกระปกเริ่งอ่าไม่ได้เลยโดยคอนเทียรมั้งลักลักเส้นทิศปลักเลยคอนเทียมั้โจป็่ทันแล้ว ผู้เข้ากําลังนั้นเนาะเพิ่งใช้นั่นได้เอาไปมันจะเป็นกอดตัวนี้ก็จะเป็นกันให้มันเาขึ้นไปไปึก่อนดอืมเอาสเนาะทาก็สิได้จบคลิปไปก่อนพี่น้องเนาะเวลาก็ยาวพอสมควรแล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเนาะกดติดตามางด้พี่น้องเด้อเนาะถ้าว่าท่านใดเนาะอยาก่ยทางอ้ายสงพี่น้องเนาะ ทางบอสดีก็ยินดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะทางบอต่างกูรักกูใหญ่ใจดีเนาะอยากซื้อสังกะสีแล้วก็พากระจาดพี่น้องเนาะมาแยมให้ทางง่ายแล้วพี่น้องเนาะทางบอสดีก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะ,ะถือว่าถือว่าเติบหนึ่งนะพี่น้องเนาะเนามีจะล้ำลาไปก่อนพี่น้องเนาะฝากกูไลก์กูเซ็กกูติดตามเนาะล้ำลาไปก่อนสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ